สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์นะครับ เป็นประจำนะครับถ้าเกิดเห็นหน้าโก้เมื่อไหร่แล้วแล้วก็ต้องเจอแขกรับเชิญที่เลอค่าให้สมกับสโลแกนของเรา ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องมาดู แต่ทุกวันนี้ที่ทุกคนต้องดูเพราะว่ามันคือรายการโปรดของคุณครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นน้องร่วมสถาบัน หลายสถาบันเลย มัธยมก็เรียนด้วยกันมา มหาลัยก็ยังแบบว่ามาเรียนโรงเรียนเดียวกันอีกนะ แต่อย่างไรก็ดีวันนี้นะครับเขาจะมาเปิดตัวเปิดใจ เปิดชีวิตใหม่ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นชื่อก็เปลี่ยนนะ เริ่มขอสาวแล้วแต่แต่งงานเมื่อไหร่ยังไง หนุ่มหล่อคนนี้ใครๆเห็นก็รักนะครับ สูงโปร่งนะครับ ขาวตี๋เซ็กซี่มาก ไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับ คุณเชนณัฐวัฒน์ครับ
เปิดใจนักแสดงสุดหล่อ เชน ณัฐวัฒน์ กับข่าวล่าสุดมีคนปลอม ไอ จี เป็นตัวเองเป็นอย่างไรบ้าง ย้อนกลับไปเส้นทางการเข้าสู่วงการบันเทิงเริ่มต้นจากอะไร จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้รับผลกระทบอะไรบ้าง และมีวิธีรับมือจัดการกับธุรกิจตัวเองอย่างไรบ้าง
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องเชนทวัฒสันครับ เปล่งสิริวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ไม่ค่อยคุ้นเลยชื่อเอ่อทวัฒสันจะคุ้นกับเชนณัฐวัฒน์
ครับ เพราะว่าเชนณัฐวัฒน์เนี่ยเอ่อตั้งแต่เข้าวงการก็เป็นชื่อนี้มาโดยตลอดแล้วเพิ่งเปลี่ยนเนี่ยไม่ไม่น่าจะเกินสาม
เออ
สามสี่เดือนประมาณเนี้ยครับ
คือมาเปิดซิงในรายการนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
เชนทวัฒสันทำไมถึงต้องเปลี่ยนชื่อ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อมากกว่าคือคนเราพอมันถึงจุดหนึ่งอ่ะเราเราอยากจะเดินต่อไปทางไหนเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่ามันมีคนคนหนึ่งที่ผมนับถือแล้วกัน
อ่าฮะ
แล้วเราก็ได้ไปดูเรื่องดวงกับเขา
อ่าฮะ
ซึ่งปกติไม่ค่อยดูเท่าไหร่
อันนี้คือเปลี่ยนปุ๊บได้ขอแต่งงานปั๊บหรือว่าแต่งงานก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนชื่อปุ๊บ
เปลี่ยนแล้วค่อยขอ
เห็นไหมล่ะเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนปุ๊บมีว่าที่ภรรยาเลย
เปลี่ยนแล้วค่อยขอ อ่ะอันนั้นคือดีใช่ไหมครับ
ก็ดีไงบางคนค้างเติ้งอยู่บนคานอย่างเงี้ยแต่แบบน้องเชนเนี่ยเราเห็นมานานมาก
<laughs> ครับ
เรารู้จักกันมาโอ้โหหลายสิบปีเนาะ
เป็นน่าจะสิบกว่าปีสิบกว่าปี
เชนเข้าวงการมากี่ปีแล้ว
ไม่มั่นใจเลยครับ แต่เกินสิบหกแน่นอน
โห
สิบห้า สิบหกปีประมาณนี้
แล้วเราเข้ามาได้ยังไงในวงการบันเทิง
เออก็เหมือนคนทั่วไปเลยครับ เออแคสโฆษณา
อืม
แต่ว่าทุกอย่างอ่ะผมเชื่อว่า มันเป็นเรื่องของดวงมาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าด้วยด้วยตัวผมเองเนี่ยนิสัยเนี่ยไม่ไม่ชอบในการไปรอคอยสักเท่าไหร่
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วถ้าถ้าเราดูสมัยก่อนที่เรา cast โฆษณากันเนี่ยรอนานมาก
ทั้งวัน
รอนานแบบนานแล้วผมมีความรู้สึกว่า ผมเป็นคนชอบออกกำลังกาย
อ่าฮะ
แล้วผมรู้สึกว่ามันเสียเวลาในการออกกำลังกาย
อืม
ของผมแล้วด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเรียน เอ แบค บางนา
อืม
พี่ลองคิดดูกว่าจะเดินทางจาก เอ แบค บางนาเนี่ย
โอ
แล้วส่วนใหญ่เวลาเรา
้
cast จะอยู่ทาวน์อินทาวน์ สุขุมวิทอยู่ราวๆเนี้ย
นี่เป็นรุ่นน้องพี่สองสถาบันเลยนะ
เรา เอ แบค ด้วยเหรอ
เอแบกพี่ก็เป็นเด็ก เอ แบค
บดินทร์ด้วย
บดินทร์นี่ก็เป็นเด็กบดินทร์ด้วย
<laughs>
เออแล้วตอนนั้นเข้าวงการใครมาเห็นเป็นแมวมองเรา
คือจริงๆมีแมวมองมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วครับแต่ว่าเราก็ปฏิเสธมาโดยตลอดเพราะว่าเราอยากเรียนรอดอ
อืม
อ่าเราเรียนรอดอเราต้องตัดผมเราไม่สามารถที่จะเลือกได้เราก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ทำงานตรงนี้มาแล้วพอวันหนึ่งตอนนั้น
อ๋อ อืม
เอ แบค ก็จะมีโมเดลลิ่งอยู่ชั้นบนแถวๆนั้นนะครับก็มีโอกาสได้ไปรู้จักเนี่ยแหละเขาก็จะโทรไปโทรมาเราว่างไม่ว่างอะไรเงี้ยครับแต่มันเป็นช่วง
อือหือ เออฮะ
ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการจะจบ เอ แบค พอดีก็พอเราเรียน เอ แบค เนี่ยแล้วมีโมเดลลิ่งมาติดต่ออะไรเงี้ยแล้วสามตัวสุดท้ายในเทอมนั้นเนี่ยมันมันค่อนข้างน้อยพอสมควรที่เราจะใช้เวลาในในแต่ละอาทิตย์คือพูดง่ายๆอาทิตย์หนึ่งเรียนสามวันอะ
อืม เราก็ไม่อยากพลาดเรื่องการศึกษาเนาะมันอีกนิดเดียว
ใช่ใช่ผมผมสนใจเรื่องนี้มากที่สุดเพราะว่าตัวเองไม่ได้สนใจเรียนถึงขนาดที่จะต้องเกรดดีแต่อย่างน้อยต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้จบคือเรียนให้จบให้ได้
แต่อยากจบ อืม
ก็เลยสนใจกับเรื่องนี้เป็นหลักแต่พอเทอมนั้นเนี่ยมันเรียนน้อยมากนะครับเราก็คุณแม่ก็เลยบอกว่าอ่ะลองไป
อืม
cast ดูแล้วกัน แล้วปรากฏว่าตัวนั้นมันเป็นตัวที่ทำให้ได้โฆษณา
คือ cast ครั้งแรกได้เลยเหรอ
เอ่อน่าจะประมาณครั้งที่สอง
โอ้เก่งนะ
ครั้งที่สอง
บางคนเขา cast กันเป็นร้อยๆงานยังไม่ได้เลยแต่ต้องบอกว่าน้องเชนที่เราเจอเนี่ยแต่ก่อนก็คือแบบโอ้โหหล่อมากขาวสูงสูงร้อยแปดสิบเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยแปดสิบพอดีครับร้อยแปดสิบพอดีครับ
สูงร้อยแปดสิบ แล้วก็เล่นเรื่องแรกนี่รู้สึกดั่งดวงหฤทัยป่ะ
เอ่อดังดวงหฤทัยเป็นเรื่องที่สามครับ
อ๋อ
เป็นเรื่องที่สามเอ่อเรื่องแรกคือคือพอ cast โฆษณาเสร็จอะตอนนั้นโชคดีมากๆที่พี่คิงสมจริงศรีสุภาพ
อ๋อฮะ
ได้ไปเห็น
อ๋อ
แล้วก็เรียกเข้าเซ็นสัญญากับโพลิพัส
โอ
อ่าก็เลยได้มีโอกาสเล่นละคร
้ สรุปเล่นละครมาทั้งหมดกี่เรื่องละ
ไม่จำไม่ได้เลยครับเยอะมาก
ประมาณพี่ว่าต้องมีสักห้าสิบนะ
เกิน
ต้องมีอย่างน้อยละ
เคยเคยนั่งนับอยู่เกินห้าสิบ
คือเยอะอะเล่นเยอะมากชอบเรื่องอะไรมากที่สุดตั้งแต่เล่นละครอยู่ในวงการบันเทิงมา
เรียกว่า masterpiece ในดวงใจละกัน
อืม
เอ่อเรื่องขุนเดช
อืม
หยกเลือดมังกรเพลงรักผาปืนแตก
อืม อืม
ซึ่งสามเรื่องนี้เป็นสามเรื่องที่ทำให้ผมได้เข้าชิง ดาราสมทบชายยอดเยี่ยม Asian Television Award ที่ประเทศสิงคโปร์
เออ เออ อืม
เป็นเป็น masterpiece ในดวงใจเลยที่แบบเราเรารู้สึกว่าเราชอบมากๆอะไรเงี้ยครับ
เออแต่เห็นบอกว่าช่วงนี้เราก็มาเป็นนักแสดงอิสระละ
ใช่ครับ
ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์มานานยังครับ
นานแล้วนะนานแล้วนานแล้วแต่ว่าคนยังติดภาพ
อืม
ช่อง
ก็จะเห็นเห็นช่องเจ็ดอ่ะเพราะเล่นกับช่องเจ็ดก็เยอะมาก
ใช่ยังติดภาพช่องเจ็ดอยู่ ใช่ครับ
แล้วตอนนี้คือรับงานคือเรารับเองเขาติดต่อตรง
รับเองครับ ติดต่อตรง
แล้วมีผลงานอะไรที่แบบเราจะได้เห็นแบบเร็วๆนี้บ้างไหม
ก็มีละครที่ถ่ายไปครับแต่ว่าเออยังไม่รู้ว่าจะได้ออนช่องไหนก็เดี๋ยวต้องรอติดตามชมกันก่อน
เออ ฮะ คือเล่นหลายเรื่อง
ใช่ก็ไม่ไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นคือพอพอเราเริ่มโตขึ้นเนี่ยเราไปโฟกัสงานธุรกิจด้วย
เออ อืม
ทำให้เวลาเลือกรับละครแต่ละเรื่องเนี่ยเราอยากเลือกรับละครที่แบบ เราชอบบทมันจริงๆเพราะตอนนี้หนึ่งอย่างคือ
อืม
อายุก็เริ่มเยอะขึ้นแล้ว
อืม
เราก็อยากจะโฟกัสว่าบทเนี้ยเราอยากเล่นมากๆอะไรเงี้ยครับก็ก็อยากโฟกัสไปอย่างนั้นมากกว่า
อืม เนาะแต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีกระแส มีกระแสช่วงสองสามเดือนนี้หลายอย่างนะไหนจะขอแต่งงแต่งงานแต่ล่าสุดเห็นบอกมีปัญหาเรื่องการก๊อปปี้หรือปลอมไอจี
อืม
คือมีคนมาปลอมของเราไปทำอะไรหรือเปล่า
ผมว่าจริงๆมันมีมานานแล้วนะแต่ว่าเราไม่รู้มากกว่าเพราะว่าคนเหล่านี้
เออ อืม
ที่ผมเจอจะไม่ใช่คนไทย
อืม
อ่าแต่อันนี้โชคดีที่ว่าผมไปดูเอ่อ message request ที่เข้ามาใน
อืม
ไอ จี นะครับแล้ว แล้วเขามาแจ้งผมว่าเอ้ยระวังนะมีมีคนนี้เขาเอารูปพี่เชนไปใช้เยอะมากเลยแล้วก็เขามาแอดหนูอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยกันไว้ก่อนดีกว่าตอนนี้มันยังไม่ได้มีคดีความในเรื่องของการที่แบบ
อืมอืม อืม
ทักไปขอยืมเงินอะไรต่างๆนานาแต่ว่าเราก็ป้องกันไว้ก่อนเราก็เลยมาแจ้งใน ไอ จี เราว่าอันนี้ไม่ใช่เรานะแต่เขาเอารูปเราไปใช้เยอะมาก
อืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ดาราหลายๆคนเลยอะยิ่งเป็นผู้ชายหน้าตาตี๋ๆหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเป็นโปรไฟล์อย่างนี้แหละแล้วก็ไป add ให้คนแบบว่าหลงเชื่อแล้วก็มีการแบบหลอกเงินด้วยนะ
โดยโดยโดยเฉพาะอันที่สองที่ผมลงนะพี่โก้สองหมื่นกว่าคนนะครับ
เออ
follow เขาอะ คือเขามีคนผู้ติดตามมาสอ้งหมื่นกว่าคนนะ
โอ เออ
คือผมถือว่าเยอะมากๆที่เขาจะไปหลอกแล้วแล้วแล้วผมก็เลยไปเช็คเขาบอกว่ามันอาจจะมีธุรกิจที่เกี่ยวกับการซื้อขายยอดฟอ
อืมแต่อย่างไรก็ดีก็ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเป็นคนจัดการ
อะไรประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
เนาะแต่พอถามถึงเรื่อง ชีวิตแล้วเนี่ยเห็นบอกช่วงนี้ก็ต้องเดินทางไปหลายๆที่เห็นบอกว่าจะย้ายจากคนกรุงไปเป็นหนุ่มเหนือ คือยังไงคือจะลาแล้วเหรอกรุงเทพหรือมันเกิดอะไรขึ้น
เคยคิดไว้นะครับก่อนหน้านี้ที่ ช่วงโควิด
อือหือ
ที่ผ่านมาทำให้การถ่ายทำละครเนี่ยน้อยลงงานในวงการน้อยลงแล้วไปโฟกัสกับอย่างอื่นเยอะขึ้น เคยคิดว่าแบบบั้นปลายอ่ะยังไงก็อยากไปอยู่
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดอยากไปใช้ชีวิตแบบ
อืม
คือผมชอบเชียงใหม่อย่างหนึ่งคือ
อืม
เราอยากอยู่ในเมืองเนี่ย เราก็อยู่ในเมืองได้เราอยากอยู่ธรรมชาติไม่เกินสิบ
อ่าฮะ
สิบห้านาทีอะเราอยู่เราอยู่บนธรรมชาติแล้วผมรู้สึกผมรักชีวิตแบบนั้นแล้ว
ก็ขึ้นเขา อ๋อ เออ
แล้วก็อยากไปอยู่แบบสงบสงบ slow life ในอนาคตอะไรเงี้ยครับแล้วพอช่วงที่ผ่านมามันทำให้เราได้อยู่บ้านเยอะเงี้ย
อืม อืม
ก็มีความคิดเหมือนกันที่จะแบบขึ้นไปอยู่ที่นั่นแล้วเวลาทำงานก็บินลงมาแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้
แต่เห็นได้ข่าวว่าจะไปปลูกเรือนหอเลยป่ะที่นั่นอ่ะ
เออไม่ไม่
อันนั้นจะถือว่าเป็นเรือนหอไหมที่เชียงใหม่
ไม่ใช่เรือนหอถ้าเรือนหอคงอยู่กรุงเทพแต่ที่นั่นอ่ะเหมือนเราซื้ออนาคตไว้ว่าเราอยากไปทำธุรกิจเล็กๆกันสองคนเป็นมินิโฮสเทลแล้วก็เวลาที่เราพาครอบครัวขึ้นไปเราก็จะได้มีที่อยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ เออ อืม แต่เราก็เจอที่เชียงใหม่บ่อยนะ
ใช่ เพราะปีหนึ่งปีหนึ่งถ้าไม่ติดเรื่องโควิดผมน่าจะอยู่เชียงใหม่
<laughs>
สี่ถึงห้าครั้งต่อปีแล้วครั้งหนึ่งอ่ะเกินหนึ่งอาทิตย์แน่ๆบางทีอยู่เป็นเดือนเลยครับ
สงกงสงกรานต์ก็ต้องไปเนาะสมัยเราวัยรุ่นนะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วเสน่ห์ของเชียงใหม่คืออะไรทำให้แบบว่า หนุ่มเมืองกรุงอยากจะไปอยู่ที่นั่น
เสน่ห์ของเชียงใหม่สำหรับผมก็อย่างที่ผมว่าไปเมื่อกี้ว่ามันมีทั้งความเป็นเมืองและความเป็นธรรมชาติซึ่งใครโหยหาเมืองเชียงใหม่ก็ยังมีความเป็นเมืองอยู่ใครโหยหาธรรมชาติเชียงใหม่ก็มีธรรมชาติที่สวยงามมากแล้วระยะเวลาในการเดินทางมันน้อยแต่ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือคน
อืม อือหือ อืม
ผมชอบผู้คนที่เชียงใหม่ ผมชอบผมชอบการใช้ชีวิตแบบ
อืม
เรื่อยๆเรียบง่ายเอ่อ
ไม่รีบร้อน
ไม่รีบร้อนอาหารการกินถูก
พี่ก็ชอบเชียงใหม่นะเพราะจากสถิติแล้วอ่ะคนหน้าตาดีที่สุดคือจังหวัดเชียงใหม่ <laughs> เขาเลยไปหาช้างเผือกกันที่เชียงใหม่กันเยอะ
นั่นแน่ เออได้ไหมล่ะช้างเผือกอ่ะ
<laughs> ก็แล้วแต่นะเออแต่อย่างไรก็ดีเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อดีกว่านะครับสำหรับชีวิตที่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการใช้ชีวิตคู่จะเป็นอย่างไรจะมีข่าวดีหรือว่างานแต่งไหมปีนี้ปีหน้าช่วงหน้ากับปากปลาร้าหน้าเป๊ะบายโก้ธีรศักดิ์ครับ
<laughs>
กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับกับน้องเชนสุดหล่อของเรา น้องเชนณัฐวัฒน์หรือว่าน้องเชนทวัฒสัง
ครับ
ให้ทั้งสองชื่อเลย
ได้ครับได้ครับ
เชนหลายๆคนก็แบบว่าอยู่บ้านก็งงนะเพราะช่วงแบบอยู่ในช่วงของการอยู่บ้านกักตัวกันอยู่พอดีอะมีข่าวว่า หนุ่มหล่อนักแสดงน้องเชนลุกขึ้นมาขอแต่งสาวไม่ใช่แต่งหญิงนะแต่งกับผู้หญิงอย่างเงี้ยเออยังไงเกิดอะไรขึ้นแล้วไปบ่มรักครั้งนี้นานแค่ไหน
<laughs> ต่อแต่งสาว คนเราอ่ะพี่พอ มีคนถามผมเยอะมากแล้วมันก็เป็นอะไรในใจที่เวลาเราไปงานแต่งงานทุกครั้งอ่ะเมื่อไหร่จะแต่งเมื่อไหร่จะแต่ง
เออ
แล้วผมหันกลับไปมองตัวแพรแฟนผมเนี่ย
อืม
เราอ่ะเคยคุยกันว่าแบบเราอ่ะไม่ไม่ต้องแต่งก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่พอวันหนึ่งอ่ะผมมีความรู้สึกว่าแบบ
อืม
ผมอยากให้เกียรติ
อือฮึ
เขาและครอบครัวเขากับคนคนหนึ่งที่จะต้องมาฝากชีวิตไว้กับเราแล้ว
อืม
แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเลยว่าผมจะไม่ไปหาใครอีกแล้วในชีวิตนี้ผมจะอยู่กับแค่คนคนนี้
อืม เออ
เพราะถ้าสังเกตทุกการให้สัมภาษณ์ของผมนะครับ แพรคือคนที่ทำให้ผมเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งไปเลย
เออ
ในทางที่ดีขึ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เราก็รู้สึกว่า ยังไงเราก็ตามเราจะอยู่คนคนนี้เพราะฉะนั้นอ่ะเราอยากทำให้คนคนนี้เขามีโมเมนต์ที่ เป็นความทรงจำ
อือฮึ
อ่า แต่ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันทุกวัน
อือฮึ
แล้วผมก็เปิดเผยมากๆเลยว่าผมอะอยู่ก่อนแต่ง
อ่าฮะ
เพราะผมต้องการเรียนรู้
อืม
แล้วผมก็ถือว่านั่นคือข้อดีสำหรับผมสำหรับผมคนเดียวนะผมไม่ได้บอกว่าคนอื่นจะต้องอยู่ก่อนแต่งเพราะว่า ทำให้เราได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วคนที่มันอยู่ด้วยกันสองคนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากๆครับที่ว่าเราจะปรับกันได้หรือปรับไม่ได้และที่ผ่านมาเราปรับกันซะจนแบบตอนนี้มัน
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ
มันลงตัวแล้ว
ใช่
แล้วไปเจอกันเนี่ยที่ไหนยังไง
เออจริงๆผมจีบเขา ตั้งแต่ประมาณเกือบยี่สิบปีที่แล้วครับ
อื
จีบจีบจีบเขาแต่จีบไม่ติด
ม เออ
เอ่อด้วยด้วยด้วยเราเรียนเขาทำงานอะไรเงี้ยมันมันก็ต่างสถานะกิจกรรมก็ต่างกันอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็มาเป็นเพื่อนกันวันหนึ่งเขาก็ไม่คิดหรอกว่าอยู่ๆผมก็ตามเข้าวงการมาเฉยเลยซึ่งวันที่ผมจีบเขาเขาเพิ่งเข้าวงการเลยนะ
อืม
แล้วอยู่ผมก็ตามเข้าวงการมา
ก็ถือว่าเขาเป็นรุ่นพี่นักแสดง
รุ่นพี่เยอะเลยครับน่าจะประมาณ
เออ
สี่ถึงห้า ปีเขาเข้าวงการก่อนแล้ววันหนึ่งเราก็ตามเขาเข้ามา
อ๋อ
แล้วก็ได้มาเจอกันแล้วก็เป็นเพื่อนกัน
อืมแล้วอายุล่ะอายุ
อายุห่างกันปีหนึ่งครับ
เขามากหรือน้อยกว่าเรา
เขาน้อยกว่าเราปีนึง
โอเค เนาะก็คือไล่เลี่ยกันแต่อย่างไรก็ดีก็เห็นแบบว่ามี
ใช่
moment ที่แบบเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยขอแต่งงานอันนั้นคือใครเป็นคนคิดหรือว่าแรงบันดาลใจในการขอคือยังไง
ก็อย่างที่ผมบอกว่าแบบผมอยากสร้าง
อืม
ภาพในความทรงจำที่พิเศษให้กับเขา
อืม
ผมก็เลยโอ้โหตอนแรกเตรียมไว้เยอะมากครับเตรียมไว้หลายสถานที่มากเลยแต่ด้วยด้วยตอนนั้นโควิดแรงมาก
เออ อ่าฮะ
เราไม่สามารถเราก็ cancel ไปทีละอย่างทีละอย่างจนจนสุดท้ายนึกว่าจะ ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเพราะเราอยากอยากให้เป็นวันเกิดเขาพอดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็สุดท้ายก็ได้ได้เพื่อนคุณแอนดรูกอนเซกช่วยไว้ในการที่จะดิวเรือยอชต์ให้
อืม อื
เพราะว่าจริงๆเขาก็จะไม่ออกเนื่องจากว่าเขาเขาป้องกันโควิดแต่ว่าเราก็เช็คทุกอย่างในการทำความสะอาดเรือพนักงานคนขับทำมีการ
ม เออ
swab test หรือก็สามารถเกิดขึ้นได้ในการเซอร์ไพรส์วันนั้น
อืมแล้วจำนวนปีที่เราคบกับเขามาก่อนขอแต่งงานคบกันมานานแค่ไหน
ไม่มีวันที่ขอเป็นแฟนอ่ะผมก็เลยนับไม่ได้แต่ประมาณสี่
ก็
สาม สามถึงสี่ปี
สามสิบปีเรียนรู้กัน
ใช่ครับใช่
แล้วเราคิดว่าจุดเด่นหรือว่าจุดดีของเขาที่เราชอบเลยคือตรงไหน
ทุกตรงเลยได้ไหม
หืมเขาเข้าใจเราหมดเลย
แพรเป็นผู้หญิงที่ แกร่ง
อืม
หลายๆคนอาจจะมองแพรเป็นคนหวานเป็นผู้หญิงหน้าตาเรียบร้อยดูหวานแต่จริงๆไม่ใช่เลยนั่นคือ
อือหือ
นั่นคือภาพลักษณ์ภายนอกแต่จริงๆเขาเป็นคนสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเขาจะมีความแกร่งในตัวเองเยอะมากแล้วสิ่งที่ผมชอบที่สุด
อืม
ที่ผมบอกว่าเขาสามารถเปลี่ยนผมให้เป็นผู้ชายที่ดีขึ้นได้เพราะว่า เขาจะมีวิธีในการสอน ไม่ใช่เฉพาะผมนะครับ
อือหือ
ทุกคนที่มาขอคำแนะนำจากเขาเขาจะอ่านออกว่าคนคนนี้เป็นแบบไหนควรจะสอนยังไง
อืมเขามี
แล้วเขาจะคอยเตือนเราตลอดเวลาอะไรเงี้ย
มีวาทศิลป์ในการพูด
ใช่ใช่
และจุดไหนที่บอกว่าเขาเปลี่ยนแปลงเราได้
โหทุกเรื่องเลยครับเรื่องการวางแผนอนาคตปกติทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยวันๆคิดแต่ว่าตื่นขึ้นมาเล่นเรื่องนี้บทนี้ต้องเล่นยังไงอะไร
ทำอะไร เออ
วนคิดอยู่แค่นั้นไม่เคยคิดเลยว่าอนาคตตัวเองจะจบลงตรงไหน
เออ
เราก็เลยไม่มีแผนอนาคตไว้เขาก็จะมาวางแผนอนาคตให้เราว่าเชนเชนคิดอย่างนี้ไม่ได้นะเชนต้องคิดแบบนี้ต้องเปลี่ยนความคิดตรงนี้นะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของ
อืม
ความเจ้าชู้
อืม
เขาหยุด เรื่องที่ผมจะไปมองคนอื่น แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม และเดิมเราเป็นคนเจ้าชู้ไหม
กล้าพูด เป็นเรื่องปกติของผู้ชาย
ของคนโสดอะเนาะหน้าตาดี
จริงๆไม่โสดก็เคยเจ้าชู้ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าแบบมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราทำอะไรที่มันผิดพลาดไป
อ๋อ เออ
เราก็ยอมรับตรงๆแล้วเขาอะรับรู้มาตลอดว่าแบบ
เออ
ผมผิดพลาดอะไรไปบ้างเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนผมไง
อืม
เราก็จะ ระบายให้เขาฟังอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งเราก็เวลามองย้อนกลับไปมันรู้สึกผิดอยู่แล้วแหละอะไรที่เราเคยทำไม่ดี เราก็แก้ไข
อืม
ในอดีตไม่ได้เราแก้ไขอนาคตว่าเราจะไม่ทำอีก
แต่เราก็สรุปว่าเราจบกับผู้หญิงคนนี้แหละคือหยุดที่คนคนนี้ เนาะแล้วเขาเป็นคนขี้หึงหรือดุไหม
เออเราสองคนคบกันไม่มีความหึงหวงมาเกี่ยวข้องเลยนะ
มีเช็คโทรศัพท์ไหม
เมื่อก่อนมีครับเมื่อก่อนมีแต่เดี๋ยวนี้
อ๋อ ใครเช็คใครก่อน
แพ้เช็ค
อ๋อ
อืมก็
แล้วเราต้องเอา password ให้เขามาเหมือนบางคนคบกัน password ไอ จี ก็ต้องให้ password เฟซ
เขามีทุกอย่างครับเขามีทุกอย่าง
อ๋อเราก็ต้องให้
แม้กระทั่ง Facebook ผมอ่ะก็ยังไป on อยู่ในเครื่องเขาเลย
คือเรามอบตัวก่อนหรือว่าเขาขอ
ไม่เขาไม่ได้ขอครับแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรต้องปิดอยู่แล้ว
อ๋อเขาก็เห็นหมดสิใครแท็กมาจีบเราอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ทุกอย่าง
อ๋อ
เขาพูดง่ายๆสามารถสลับโทรศัพท์กันออกนอกบ้านได้
เพราะว่าเราแบบ เราเปิดใจแล้วอะคือเราต้องการให้เขารู้ทุกอย่างที่เป็นตัวตนของเรา
ใช่ใช่ครับ
เออดีเนาะ
ซึ่งซึ่งกว่าจะก้าวข้ามตัวเองอะมาจุดเนี้ย
เออ
ยากนะพี่โก้เพราะว่าเมื่อก่อนเคยคุยกับเขาว่าโทรศัพท์เชนอย่ายุ่งนะ พูดอย่างนี้เลยโทรศัพท์อย่ามายุ่ง
<laughs> เออ เออ
นั่นคือพื้นที่ส่วนตัว
เออไม่งั้นเขาจะรู้ความลับเราหมดเลยนะ
ใช่เพราะอะไรเพราะว่าเราทำผิดไง
เออ เออ
เพราะเรามีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นไง
อืม
แต่ถ้าเราลองไม่มีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นสิเราจะพูดคำนั้นทำไม
อ่ะก็ดูเลยอยากรู้ว่าไลฟ์สไตล์ฉันไปไหนมา
แล้วเขาก็ไม่เคยจับอีกเลยนะครับ
อ๋อ อืมแล้วเราเคยเช็คของเขาไหม
ไม่ไม่เรียกว่าเช็คดีกว่าเพราะว่าแพรไม่มีอะไรที่ผมต้องเช็คแต่ว่า
อ๋อ
ผมจะเข้าไปดูให้เขามากกว่าเพราะเขาไม่เก่งเรื่องโซเชียลผมก็จะเข้าไปนั่งดูให้เขาว่าเออมีใครแท็กมานะมีใครพิมพ์อะไรมาบ้างอะไรเงี้ยผมจะคอยดูให้
แล้ววางแผนอนาคต เราขอเสร็จแล้วล่ะบางคนก็จะถามว่าแล้วจะจัดงานแต่งที่ไหนยังไงปีนี้ปีหน้า
ตอนนี้ปีนี้คงไม่ไม่ใช่แน่ๆเพราะว่าด้วยสถานการณ์หลายอย่างแต่ว่าปีหน้าก็
อือหือ
plan ไว้ว่าอยากเป็นทะเล
อื
อยากเป็น moment น่ารักน่ารักอยู่กันแบบครอบครัวเพราะว่าคงคงไม่ได้เชิญคนเยอะแยะมากมายด้วยด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างนี้ครับก็อยากให้เป็นแค่ครอบครัวให้เป็นพิธีการเล็กๆอะไรเงี้ย
ม อืมอืม แต่จาก moment นี้คนก็น่าจะพอทราบอยู่แล้วเนาะว่าเราก็เปิดเผยในเรื่องความรัก
ใช่ครับ
และคิดเลยไหมว่าเออ ตอนเนี้ยเราไม่ต้องรอแต่งละคือสามารถปั๊มทายาทเลย
เออก่อนหน้านี้ไม่คิดเลยครับ
อืม
เพิ่งมีเนี่ยเนี่ยก่อนมาเจอพี่โก้ประมาณสามวันเนี่ย
เออคิดยังไง
แพรไม่อยากมีลูก แพรเขาบอกเลยว่าเขาไม่อยากมีลูกแต่ว่า
อ้าว แล้วไม่ได้บอกกันตั้งแต่ต้นเหรอ
เขาบอกเลยว่าเขาไม่อยากมีลูกนะแต่เมื่อประมาณสามวันก่อนหน้านี้สามสี่วันเนี่ยคุยกันเรื่องแบบเออเราเราเราเลี้ยงหมาอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วแพรเขารักแบบยิ่งกว่าลูกอีกอะรักแบบรักมากเขาก็เลยมองว่าแบบถ้าเรามีลูกกันเขานั่งคุยว่าถ้าเรามีลูกกันเนี่ยมันคงน่ารักเนอะเชนอะไรเงี้ยก็แบบแต่ว่าตอนนี้มันมีอะไรหลายอย่างที่เราต้องทำเพราะฉะนั้นอาจจะฝากไข่ไว้ก่อนไหมอะไรเงี้ยก็ก็วางแผนกันอยู่
อ๋อ เออ เออ อืม อ๋อแต่คิดว่าน่าจะมีอยู่แล้วแหละแหมพ่อแม่สร้างมาต้องเยอะแยะแล้วบนโรงแรมใครจะไปบริหารต่อแล้วถ้าเปิดแบบว่า โฮสเทลอยู่ที่เชียงใหม่
กลัว มันมีความน่ากลัวหลายอย่างในสังคมปัจจุบัน
เออ
เราต้องยอมรับว่า
เข้าใจ
เราจะ สามารถเลี้ยงดูเลี้ยงดูลูกเราให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ไหมคือมันมีความกลัวไปก่อนเยอะมากครับ
อืมอืม แต่ทุกอย่างมันก็แล้วแต่ครอบครัวเนาะ
ใช่
มันเราบอกไม่ได้หรอกว่าครอบครัวนี้ควรมีลูกหรือไม่มีลูกสุดท้ายคนสองคนก็จะเป็นคนบอกได้เอง
ใช่ครับ
แต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้โควิดอย่างนี้
ครับ
ผลกระทบชีวิตเป็นยังไงบ้าง
เต็มๆครับธุรกิจที่ทำไม่ว่าจะเป็นร้านเอ่อผับ and restaurant
อือหือ
ก็ปิดตัวลงตอนนี้ประกาศเซ้ง
ก็คือปิด for for good เลยไม่ไม่เอาแล้ว
ใช่ครับใช่ก็คือก่อนหน้านี้ผมที่ผมบอกว่ารับละครน้อยลงเนี่ยเพราะว่าเราไปโฟกัสกับงานอย่างอื่น
อ๋อ อืม อ่าฮะ
เยอะด้วยแต่ตอนนี้ไองานอย่างอื่น ก็เจ๊ง
อืมเข้าใจ
มันมันกระทบแน่นอนเราไม่สามารถอุ้มลงน้องได้อีกต่อไปแล้ว
อือหือ
เอ่อธุรกิจแฟรนไชส์เนื้อที่ทำอยู่ ก็ยังมีแต่ว่าก็ปิดตัวไปประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด สาขา
โอ
อะไรเงี้ยมันมันกระทบหมดครับจริงๆมันกระทบทุกคน
้ แล้วตอนนี้เหลืออะไรบ้างให้เราทำ
ก็ร้านเนื้อยังทำอยู่ครับแฟรนไชส์เนื้อยังมีอยู่
อือฮึ ถ้าอยากสั่งซื้อเนื้อสั่งได้ที่ไหน
ก็ ไอ จี Shall We Meet ครับ S H A L L W E M E A T ก็สามารถสั่งเข้ามาได้
อ๋อ โอ้ชื่อดีนะ Shall we meet
ใช่ Shall We Meet
เออเออไว้จะสั่งนะ
ได้เลยครับ
แล้วถ้าคนอยากจะ follow ติดตามพี่เชนกับน้องแพร โซเชียลไหนดี
ก็ โซเชียล ไอ จี ครับส่วนใหญ่จะลงแค่ ไอ จี ครับเชนณัฐวัฒน์ยังเป็นเชนณัฐวัฒน์อยู่แล้วก็ของแพรก็แพรรี่ค่ะ
อ่า ครับ อือหือ
ก็ไปติดตามกันได้ส่วนใหญ่ก็ช่วงนี้จะเป็นรีวิวอาหารเพราะว่าคนคนส่งมาขอให้เราช่วยเยอะมากเราก็
เออ
อะไรที่ช่วยได้ตอนนี้ช่วยครับ
เออยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับสำหรับครอบครัวที่เริ่มต้น
ครับ
วันนี้ก็จะต้องก่อตัวขึ้นไปแบบยิ่งใหญ่อลังการแล้วขอให้มีลูกมีหลานเร็วๆนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับน้องเชนที่ให้เกียรติมาในรายการครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
และคุณผู้ชมก็เช่นเดียวกันนะครับสามารถติดตามเราผ่านช่องทาง Facebook Page ได้เพียง search พิมพ์ภาษาไทยนะครับว่ารายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์กด follow ติดตามแล้วก็ตั้งค่าให้เห็นเป็นหน้าแรกด้วยส่วนใครที่อยากดูรายการย้อนหลังของเรานะครับไปที่ YouTube Channel ครับเขียนว่า โก้ธีรศักดิ์ Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับ K O T E E R A S A K นะครับก็ไปดูรายการย้อนหลังในแต่ละ อี พี ได้รวมไปถึงต้องขอขอบคุณนะครับเสื้อผ้าพิธีกรชายครับ Finale Wedding Studio แล้วก็ผู้สนับสนุนใจดีนะครับน้ำปลาร้าปรุงสุกแบรนด์เชิญยิ้มใครสนใจสั่งซื้อก็ไปที่ ไลน์ แอด แอดมีเครื่องหมายแล้วก็เชิญยิ้มได้เช่นเดียวกันวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับให้สมกับสโลแกนของเราชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องมาดูแต่ทุกวันนี้ที่ทุกคนต้องดูเพราะว่ามันคือรายการโปรดของคุณผมดรโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาแล้วก็น้องเชนนะครับก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ